สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอล <coughs> สบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้พบกับซ่อง น้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ซ่องพอน้องมินนี่ก็ส่วนหลายก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ส่วนหลายก็สิได้ลงแต่ซ่องน้องมินนี่เป็นหลักกว่าซั่นซะ ซ่องพอน้องมินนี่ก็ บางเทื่อก็สิได้ลงคลิปเก่า อายักตาไหม ทำไมบ่ได้ยินซ้ำ จะมันตกก้าเลยพี่น้อง เบาไหม <laughs> เอาให้พ่อก็ได้เด้อนี่เนาะ สะอ่อนเด้
สามน้ำมันวานแค่พัน
สะอ่อนผู้นำหลายนี่เด้
บ่ได้เอาว่า
อ้ายยังบ่ได้แหกหอนนะ ยังบ่ได้แหกหอนนะ
แล้วก็มาแล้ว
เอาสองตาก่อนบ่
เออ น่าจะเอาตามเรื่อง
เออ มันฝนดีเพิ่นว่า มันรอดมันรอดตารอดใจโพดว่าซั่น <laughs> ก็เลยตกเนาะพี่ หลายคนแล้วบ่ตกบ้านเฮาเนี่ย
หลายเลยได้
เออ
แล้ว ยากนะ เอา มีน้ำแล้วผมมีหนองเนาะคือหมู่
แม่นอยู่พี่เอ้ย
มีหนองอ่ะดูดเอาย้ำได้ก็ได้
แม่นอยู่
นี่มันมีน้ำก็เลยเอาซะ
ที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปมื้อนี้เด้พี่น้องเนาะหน้าเพิ่นนี่ น้ำเต็มทีบอยู่แถวนี่ เพราะว่าน้ำคลองลงไหลลงมาเด้มาอยู่มาไหลมาโฮมหน้าเพิ่น ก็เลย น้ำก็เลยหลาย
ลองเบิ่งว่ามันปีนี้ว่าฝนดีเบิ่งลองเบิ่ง
เออแม่นแล้วพี่เอ้ย น้องหมูก็เอาเด้ มันก็เป็นตาเอาอยู่ได้
อ้าวเอาแล้วล่ะ แต่ว่ามัน
หางหาก็คาดแล้ววะพี่
พลาดแล้วแล้วเนี่ย
อืม
ว่าได้วาน ให้มันกำกับก่อน
แม่นแม่น ตกกันไว้เพิ่นว่าบักเทื่อคันสิตกเอาพ่อโลดก็ได้อยู่น้ำเพิ่นนี่เต็มทีบเลยนี่
ไปก่อน
กันไว้ก่อนเนาะบักเทื่อ เว้าบ่ได้เนาะแนวเฮาซองบ่เห็นยันมันแรง คำฝนดีเฮาก็ดำเนาะพี่เพื่อเพื่อสิดำเพื่อสองตานี่ก็โอ้ เติบหนึงนี่นี่
ไปเติบอยู่ ตายาวนี่ก็ห้อย
อืม
หลายดอกพี่ตาเมื่อยเอ้ยเมื่อยปีนี้ คุยกับแพงน้ำมันกับแพง
โอ้ยนั่นแล้วยังวะ ขอยย่านตัวนี้แหละข่อยนะ พี่เอ้ย
กินก็
ชาวนาเฮาลำบากเด้อปีนี้ เนาะ
แม่น
น้ำมันเจ้าไปซื้อมาแล้วบ่
เว้ยซื้อน้ำมันอันหาลิตรหนึ่งนะมานะเพื่อได้ตกกาเพื่อได้ใช้หุ่นหน้าตรงนี้ก่อน
โอ้ อืม
ก่อน เมื่อที่ ให้มันใหม่ใช้หุ่นไว้ให้หญ้าตายนี่
อืม
หญ้ามันหลาย
แม่นแล้วหญ้าหลายมัน
หญ้าขนาด
บัดนี้น้ำก็อ่างคันเฮาไถไว้แบบแบบว่าก้ายาวก็มีน้ำอ่างมันก็สิบ่ปานใดดอกพี่
อืมก็สิมีเยอะ
เนาะ
เขาขังน้ำไว้เนาะ
แม่น
ก็คืออะไร บ่ข้างหน้าเขาบ่หันมาวนดอกเพราะเขาวนน้ำหมูอยู่
เออ
หมูพอมา พุ่งกับข้าเห็ดจักทำไร เขาก็ยากน้ำหมู
โอ้สองตานี่ก็ ทุ่งใต้นี่ก็หัวได้หลายแต่เก่าจักตาซะพี่จะตกนะทั้งทุ่งใต้ทุ่งเหนือนี่นะ
เก่านะเสื้อดำพูดท้องไม่เท่านะโต๊ะหาตานะพ่อนะ
พอหมด
เออพ่อมัด
โอ้ อันนี้เพิ่นตก
โต๊ะสามตาได้ดา
ฮะ
โต๊ะสามตานี่เข้าไป แต่ก็พ่อเมื่อเลยปีนี้นะ ไปกินโต๊ะอีกตาหนึ่ง
เจ้าเจ้าบ่ได้ดำเบิดบ่ซะ
บ่อยู่ใต้เมื่อเช้าดำได้พูดของเขา
เออ
เมื่อเช้าดำปีนี้
เออ
มันยากอยู่สองคนก็มองใหม่
แม่นแหละ
อยู่
ไอ้เมืองก็บ่อยู่เนาะ
อ่าโอ้ยบ่ดับร้ายนะ
หักแช่เลยแล้วว่าพี่เขานะ
แสนสองคืนสามคืนแล้วนี่เอาขึ้นในวานแต่วาน
เริ่มแตกหนอแล้วเนาะ
เริ่มแล้ว
อืม
แต่สองคืนแล้ววานนี่แล้วเอาขึ้น
อืม
มีวาน
ลูกเสียงเพิ่นตกจักตาสวรรค์นี่
คือว่าสามตาแล้วของเพิ่นน่ะเอาสาม้ตาอยู่
โอ เออ
เพิ่นก็สามตาบักใหญ่ได้ประเทศ
บาดเถอะ
แต่ว่าปีได้พี่
เพิ่นสิแล้วก่อนหมู่ตัวนี่ <laughs> ผู้ใดก็เริ่มสตาร์ทแล้วพี่น้องเอ้ย ขาน้อยยังบ่ได้แหกหอนหน้า นี่แต่พากันไปก็ไปโอ้ยยังวะเจ้าเอ้ย คันมันได้อิ่มเนี่ยนี่อีกทิศหนึงก็ยังบ่แห้งข่อยว่าพี่ คันคันแดดจัดเนาะอาจจะอยู่แต่ว่าคันครึ้มแน่แดดแน่น่ะ บ่แห้ง
อิ่มแน่แล้วมันจะอยู่ในแหละ
อืมมันอยู่โตเลย สองตาเพิ่นว่าแต่เก่าตกกล้าเก็บหอยเนาะพี่เนาะ
หอยลายเลย
มือฝนตกเนี่ยเจ้าเก็บอยู่ซะ
เก็บเยอะนะมใหม่เก็บ
พอได้พอได้ต้มย่อย
หลายเติบแล้วจะแบ่งให้เขาไม่เท่าละ
โอ้
หลายเยอะมั้งไงเขาเก็บหอยอ่ะ
พอได้ต้มอยู่เพิ่นว่า
หลาย
โอ้ยช้ำสิงามเลยนี่
น้ำอีหยังเนาะ
น้ำพุ่นน้ำอันนี้แหละ
ปล่อยงัวบ่ของเจ้านี่นะ
จังหวะพี่เอ้ยกินอะไรจังหวะ จักสิจังไรปีนี้ จักสิได้เฮ็ดเบิดทงหรือบ่จังวะ มันก็หลายปัจจัยหนึ่งมากกะน้ำเมือกน้ำมันแพงปุ๋ยแพง สองมากกะแรงงานเหงื่อแห้งเฮา สถานการณ์บ่พร้อม
บ่ได้กินพ่อข่อยนะ
เฮ้ยอย่าว่าเหนื่อย
พุ่นเด้อนี่ฮานากับคือบ่ช่วง
เอ๊ะ รถป้ามาก่อนตามลุงมีก่อน
ก็เปื่อยบ่แล้ว
อย่ามาอันลุงมีมาอันนั้นจัง
เออลุงมีเพิ่นก็สิมาเฮ็ดคือเก่าแล้วเนาะ
ยักษ์ว่า
ฮะ
ถาม
เพิ่นยังบ่ได้ว่าจังไดบ่
บ่เพิ่นบ่
<laughs> เพิ่นเฮ็ดนาแซงอยู่จ้ะพี่
บ่เฮ็ดได้เพิ่นบ่เฮ็ดนาได้เพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นสบายอยู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา
บ่เฮ็ดแต่เราบ่ได้อึดข้าวกินนะ
แม่นแหละ
แล้วอัน
สองปากสามปาก
เพิ่นเอารถปั่นกินแหน่เพิ่นก็กินน้ำรถปั่นเพิ่น
เออทุกเจ้าได้หลายเติบด้วยเนาะรถปั่นปีนี้เนาะ
อืมได้เจ็บไว้
อืม
หมานอยู่ แต่เขาบ่เป็นราคาแค่นั้นละ สิหมานอยู่
ชุมเจ้าขายเท่าไรจ้ะพี่โลเข่าปีวังไดนี่นะ
มันได้เจ็ดบาทกว่านี่
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทสองแปดสามนี่ละ
เจ็ดบาทชองบ่
เออ
ขายแต่หัวปีผมแต่อันนั้นผมปั่นมาผม
อืมอืมอืม
เขายังหนัก
ตอนคัน
โอ้ย
ถ้าแม่นว่าเขามันเป็นราคากันได้หลายเลย
โบราณก็อยู่วางสิบบาทเนาะพี่เนาะ
โอ้ย
สตาร์ทซะนะ
สิบบาท ได้นี่
อืม
สี่ร้อยห้าร้อยสองหัวเนาะแน่อยู่ไหน
ได้สี่ร้อยแล้วเนาะ
หักคอยว่าปีนี้ เขาคือสิอันนั้นอยู่
ที่สิมานี่เนาะ
เออปีสิมานี่นะ
เพราะว่าหนึ่งมากคนก็สิบ่เห็นหน้าหลาย
แม่นหนึ่งมาคนเห็นหน้าบ่หลาย
เรื่องน้ำมันนี่แหละ
สองมากับน้ำมันแพงอิหยังแพงเนี่ยเขาก็น่าสิขึ้นอยู่เฮาว่ะ คิดว่าดอกอันนี้ความคิดของเฮาประมาณสิบสองว่ะ <laughs> ตัดต่อเขาแล้วประมาณสิบสองขายข้าวใหม่เนี่ย
แม่น
คิดว่าเพราะว่าผู้ใดก็ สิบ่ได้เฮ็ดหน้า
หน้าหลายอยู่ให้
หลายเออ
เฮ็ดสตาร์ทนี่ อืม
เขาก็สิขึ้นเนาะพี่เนาะ
<laughs>
ปั่นก็ได้นะ
ธรรมดาเลย
ยันเจ็ดชุดอยู่ค่อยว่า
ขึ้นแล้ว
ยันหกเจ็ดพู้นแหล้วค่าปั่นเขาก็ได้นะ
ในปีกายนี่ทุกคนก็เอาเจ็ดอยู่ได้เขาตัดนะ
เออ
ถ้าเขาเกี่ยวนี่ก็ ถ้าเขาเครื่องยาวเครื่องสันนะ
อืม
เครื่องปั่นยากอะไรก็โอ้
มัน ยากเฮาเนาะ
โอ้ยยากได้
บ่แม่นมันมันสิบ่เสียเวลาเด้อเนาะพี่
ยากเขาเขากับพ้นห้ำมันเปียกเลย
เออ
ปั่นนี่โอ้ยตั้งแต่เต้นนะ
เสียเวลาเฮาอัน อันนี้ก็พอพูดเนาะ
เครื่องน้ำมัน
กะแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักอาทิตย์หนึงน่ะเขียวอึ้นขึ้นเลยแล้วนี่
อืมคุณ
อืมมันหน้าเพิ่นผัดหน้า พุ่นนี่ มันเศร้านี่คือว่าแดดๆแต่ว่าบัดอันนี้มาผัดคือ
ขึ้นไม่
อันนี้
นี่ตกอยู่บ่ให้กล้าติดนี่แม่จัง
เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มอยู่
มันอัน
<laughs>
ฝนตกมานี่โอ้ยมาโฮมกล้ามันก็
โอ้ยอย่าเผาได้เนาะบ่ไล่ก็จะจัก
อันตรายเลย
จักสามสี่คืนเนาะพี่เนาะ
สี่คืนสามคืนสี่คืนใครรู้ก็มันจับเนี่ย
อืม สามสี่คืนแค่นี้นะ หมอสิเมืองลงเฮ็ดงานยังซะพี่
โอ้ยโรงงานอย่างอยู่โรงงานกระเป๋านี่ของน้อง
อ๋อ
เฮ็ดกระเป๋าเหรอ
เฮ็ดซาลาเปาบ่ ไม่กบบ่หั่น กบน้อยบ่จ๊ะ ได้กินไอดินขึ้นมาพี่น้องเนาะหญ้าเน่า
เริ่มเนา
หึ่งเลิศแม่นและยามหน้าและ
เริ่มเน่า
เอาป้านกันแท้เด้หญ้าเน่ากินมันหึ่งขึ้นมาใส่ดังแม่ สิเหม็นๆน้ำหอม <laughs> ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย
ไปทั้ง น้ำมองก็เห็นตกหลายคนได้นะบ่อนะ
เออเจ้ากายมานั่นได
แต่ว่าเอ๊ะละ
อืมๆไผกับปวดน้ำฝนนี่นะเนาะพี่
อืมใครก็ว่าฝนสิดีเด้
อืม ปวดน้ำฝนน้ำผ้าน้ำฝนนี่แหล้ว คืออีได้ปีนี้ คือฝนสิดีอยู่ แห้งหน้าควันนี่เป็นไงเจ้าเบิ่งอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งค่อยนะ
เออ
โอ้ค่อยนะให้นักขวัญนะ
บ่ได้เบิ่งบ่
บ่ได้เบิ่ง
ลำลาไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมงสุวรรณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี